สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BK Auto Garage ช่องที่เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับยานยนต์ล้ำยุค เทคโนโลยีใหม่ๆ และเครื่องยนต์สมรรถนะสูงจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เรามีสุดยอดนวัตกรรมทางการบินจากอนาคตมานำเสนอให้ทุกคนได้รู้จักกัน กับเครื่องบินรบรุ่นใหม่ล่าสุดแห่งปี 2027 ที่มีชื่อว่า AB2 Fighter Jet ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่มีความเร็วที่สุดในโลก และมาพร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ออกแบบมาเพื่ออนาคตขององค์การรบทางอากาศโดยเฉพาะ AB2 Fighter Jet เป็นเครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาโดยทีมวิศวกรชั้นนำจากหลายประเทศ ภายใต้แนวคิดการออกแบบที่รวมเอาความคล่องตัว ความเร็วและความแม่นยำในการต่อสู้เข้าไว้ในลำเดียว ตัวเครื่องบินมีดีไซน์ที่เพรียวบาง สะท้อนให้เห็นถึงศาสตร์แห่งอากาศพลศาสตร์ขั้นสูงที่ช่วยให้ลดแรงต้านอากาศ และเพิ่มความเสถียรขณะทำความเร็วสูงสุดได้อย่างดีเยี่ยม วัสดุที่ใช้ในการผลิตลำตัวทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ผสมกับไทเทเนียมชนิดพิเศษ ซึ่งมีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ทำให้สามารถบินด้วยความเร็วสูงในทุกระดับความสูงได้อย่างมั่นคง ด้านสมรรถนะ AB2 มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนคู่รุ่นใหม่ที่มีแรงขับรวมกว่า 80,000 ปอนด์และสามารถทำความเร็วได้ถึงแมท 3.6 ซึ่งถือว่าเร็วกว่าเครื่องบินรบส่วนใหญ่ในยุคเดียวกัน ระบบเชื้อเพลิงได้รับการออกแบบให้มีประสิทธิภาพสูงสุด สามารถใช้งานได้ทั้งเชื้อเพลิงไฮโดรเจนและไบโอเจ็ตเชื้อเพลิงรุ่นใหม่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระยะทางในการบินสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 3,200 กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง พร้อมระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศที่ช่วยยืดระยะการปฏิบัติการได้อย่างต่อเนื่อง ภายในห้องนักบิน AB2 ได้รับการออกแบบด้วยเทคโนโลยีคอกพิทแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ หน้าจอ HUD แบบ 3 มิติสามารถแสดงผลได้ทั้งข้อมูลการบิน ข้อมูลการต่อสู้และแผนที่แบบเรียลไทม์ระบบควบคุมการบินเป็นแบบ Fly by Wire ที่ช่วยให้นักบินสามารถควบคุมได้อย่างแม่นยำและตอบสนองรวดเร็ว แม้ในสภาวะการรบที่รุนแรงนอกจากนี้ยังมีระบบผู้ช่วยอัจฉริยะ AI Pilot Assist ที่ช่วยวิเคราะห์สถานการณ์การต่อสู้และให้คำแนะนำในทันทีทำให้นักบินสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วขึ้น AB2 ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีล่องหนขั้นสูงที่ออกแบบให้สามารถหลบหลีกการตรวจจับจากเรดาร์และระบบตรวจจับอินฟราเรดได้อย่างมีประสิทธิภาพ โครงสร้างลำตัวใช้วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ชนิดพิเศษ และมีการเคลือบผิวด้วยนาโนคาร์บอนที่ช่วยลดการสะท้อนของคลื่นสัญญาณ นอกจากนี้ยังมีระบบระบายความร้อนแบบใหม่ที่ช่วยลดการปล่อยความร้อนจากเครื่องยนต์เพื่อป้องกันการตรวจจับด้วยเซ็นเซอร์ความร้อนจากศัตรู อาวุธที่ติดตั้งใน AB2 มีให้เลือกหลากหลายตามภารกิจไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะกลางและระยะไกล ปืนกลแอร์ก็ตลิ่งขนาด 30 มิลลิเมตร และระบบปล่อยระเบิดนำวิถีอัจฉริยะที่สามารถระบุเป้าหมายได้อัตโนมัติ นอกจากนี้ยังสามารถบรรทุกอาวุธพลังงานเลเซอร์รุ่นใหม่ที่ใช้สำหรับทำลายโดรนหรือขีปนาวุธศัตรูได้ในระยะเวลาเพียงเสี้ยววินาที ระบบบล็อกเป้าหมายเป็นแบบหลายมิติที่สามารถตรวจจับได้พร้อมกันถึง 20 เป้าหมายในคราวเดียว ในด้านการป้องกัน AB2 มีระบบป้องกันภัยอัตโนมัติที่สามารถตอบสนองต่อการโจมตีด้วยขีปนาวุธได้ทันที เช่นระบบปล่อยควันหลอกระบบสร้างสนามพลังแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อรบกวนสัญญาณนำวิถีของศัตรู และระบบเบี่ยงเบนเส้นทางแบบ AI ที่ช่วยให้หลีกเลี่ยงการถูกโจมตีได้อย่างชาญฉลาด ระบบสื่อสารถูกพัฒนาให้มีความปลอดภัยระดับสูงด้วยการเข้ารหัสแบบควอนตัมเพื่อป้องกันการดักฟังหรือเจาะระบบ ในแง่ขององค์การออกแบบ AB2 ยังเน้นความยืดหยุ่นในการใช้งาน สามารถปรับเปลี่ยนโหมดการบินได้หลายรูปแบบ เช่นโหมดโจมตีโหมดลาดตระเวนหรือโหมดขับไล่ตามภารกิจโดยทั้งหมดสามารถสลับได้จากแผงควบคุมเพียงปุ่มเดียว โครงสร้างลำตัวมีช่องเก็บอาวุธภายในเพื่อรักษาความล่องหนและลดแรงต้านขณะบิน ความคล่องตัวในการเคลื่อนไหวสูงมากด้วยระบบปีกปรับองศาอัตโนมัติที่ช่วยให้บินได้แม่นยำแม้ในมุมเอียงสูงสุดถึง 80 องศา อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือระบบ AI ที่เชื่อมต่อกับฐานข้อมูลกลางของหน่วยบัญชาการ สามารถรับข้อมูลการรบแบบเรียลไทม์จากเครื่องบินรบลำอื่น ๆ ได้ทันทีทำให้ AB2 เป็นเหมือนศูนย์กลางข้อมูลในสนามรบทางอากาศ มีความสามารถในการทำงานร่วมกับโดรนและระบบควบคุมระยะไกล เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรบโดยรวมของกองกำลังทางอากาศทั้งระบบ AB2 ยังมีความสามารถในการบินในสภาพอากาศสุดขั้ว ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิต่ำมากหรือสูงมาก ระบบควบคุมแรงดันภายในห้องนักบินสามารถปรับอัตโนมัติเพื่อให้คงความสบายและความปลอดภัยของนักบินได้ตลอดเวลา ส่วนระบบลงจอดแบบอัจฉริยะช่วยให้สามารถลงจอดได้แม้ในพื้นที่จำกัดหรือบนเรือบรรทุกเครื่องบินโดยมีความแม่นยำสูง โดยทุกองค์ประกอบที่กล่าวมานี้ทำให้ AB2 Fighter Jet ปี 2027 กลายเป็นหนึ่งในสุดยอดเครื่องบินรบที่ทั่วโลกจับตามอง ทั้งในด้านสมรรถนะเทคโนโลยีการบินความเร็วและระบบป้องกันอัจฉริยะมันไม่